สิ่งต่อไปนี้ที่พี่น้องชาวสวนยางพาราโดนหลอกมาโดยตลอดครับ สิ่งที่หนึ่งครับ ยางพารากินอาหารเฉพาะธาตุอาหารหลักสามธาตุเท่านั้น ธาตุรองธาตุเสริมใช้น้อยไม่ต้องใส่ก็ได้ เราเข้าใจว่ายางพาราใช้ธาตุอาหารเฉพาะสามธาตุเท่านั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่เราโดนหลอกมาโดยตลอด ธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันธาตุเสริมโมลิบดีนัมทองแดงแมงกานีสนิกเกิลเหล็กสังกะสีโบรอนพวกนี้ใช้น้อยไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ความเป็นจริงครับธาตุอาหารพวกนี้ใช้น้อยก็จริงครับแต่ขาดไม่ได้ถ้าขาดต้นยางจะไม่เจริญเติบโตและผลผลิตจะต่ำลง สุดท้ายต้นยางจะตายในที่สุด ถ้าขาดธาตุอาหารธาตุใดธาตุหนึ่งภายในสิบสี่ธาตุนะครับ และอย่างที่สองครับปุ๋ยที่ดีที่สุดคือแม่ปุ๋ยบวกกันครับ เราถูกคนที่มีความรู้ให้ความรู้กับเราว่า ปุ๋ยที่ดีที่สุดคือปุ๋ยที่สูตรสูงสูงบวกกันสามตัวแต่ความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกครับต้นยางพาราต้องการธาตุอาหารที่ครบและพอดีพอเหมาะ และกินอยู่เป็นประจำนะครับไม่ได้ต้องการธาตุอาหารที่สูงอันนี้คือสิ่งที่สองที่เราโดนหลอกมาโดยตลอดและสิ่งที่สามครับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพพวกนี้เป็นปุ๋ยที่คุณภาพต่ำไม่ดีหรอกอย่าเอามาใส่เลยเพราะฉันเคยใส่แล้ว เคยนำมูลวัวเคยนำมูลหมูมาใส่แล้วมูลไก่มาใส่แล้วน้ำยางไม่เห็นออกเลย บางทีเราเข้าใจว่าสิ่งปฏิกูลหรือมูลสัตว์พวกนั้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยชีวภาพ แต่ความจริงถ้ายังไม่ได้ผ่านกรรมวิธีการหมักถ้ายังไม่มีแร่ธาตุถ้ายังไม่มีอาหารก็ยังไม่ถือว่าเป็นปุ๋ยนะครับมูลสัตว์ไม่ใช่ปุ๋ยแต่มูลสัตว์คือสิ่งที่เขาเอามาผลิตปุ๋ยนะครับผ่านกรรมวิธีการหมักให้ดีก่อนนะครับฉะนั้นครับในการใส่ปุ๋ยที่ดีนะครับก็คือใส่ปุ๋ยอินทรีย์บวกกับปุ๋ยเคมีนะครับ และอย่างที่สี่ครับ ปุ๋ยเคมีที่เขามีราคาสูงที่เขามีราคาแพงเป็นเพราะว่าเขามีคุณสมบัติดี ธาตุอาหารครบดินทำให้ดินดีเราเข้าใจแบบนี้มาตลอดครับแต่ความเป็นจริงนะครับปุ๋ยเคมีธาตุอาหารไม่ได้ครบครับมีเฉพาะธาตุหลักบางอย่างมีธาตุเดียวด้วยซ้ำนะครับและถ้าใส่เข้าไปเยอะๆหรือใส่เข้าไปบ่อยๆนะครับจะทำให้ดินของเราเป็นกรดด้วยนะครับดินเสียด้วยนะครับยิ่งไนโตรเจนสูงเท่าไหร่ยิ่งดินเสื่อมเร็วนะครับ และอย่างที่ห้าครับพืชที่มันป่วยต้นยางที่ไม่ให้ผลผลิต เป็นเพราะโชควาสนาเป็นเพราะดินฟ้าอากาศเป็นคนทำไม่ใช่เป็นเพราะว่าต้นยางพร่องสารอาหารไม่ใช่เป็นเพราะว่าต้นยางภูมิต้านทานต่ำแต่ความเป็นจริงนะครับต้นยางภูมิต้านทานต่ำเมื่อมีเชื้อโรคมาเขาก็เลยเป็นโรคได้อย่างรวดเร็วและห้าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราโดนหลอกมาโดยตลอดกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีเพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปสาระเกี่ยวกับเรื่องยางพาราท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ยางพารา